เยอรมันและอังกฤษเหรอ
เยอรมันและอังกฤษเฮ้ยเยอะอยู่
เยอะอยู่นะ เยอะอยู่
ไอ้เชื่อกูว่ากู
กลางกลางกลาง
กูว่ากูได้ฉีกว่ะ
ยิง
ชุบ
ยิงชุบยิงชุบ
ชุบ มิก เอ
เออ
อสวยน้อง
นักเตะของผมเนี่ยเคยเล่นเคยอยู่ดอร์ทมุนด์ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยทีมที่เขาเล่นในอังกฤษเนี่ยใช่สองทีมใช่หนึ่งในสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ไหมครับ
ไม่เลิกเล่นยังครับ
ไม่ใช่ ยัง
ยังครับ
เอาแบบเท่ๆเลย
เท่ๆเลยน้อง
นักเตะคนนี้ตระกูลเบลลิงแฮมไหม
ไม่ใช่
นักเตะคนนี้เนี่ย
อาจจะออกเจี๊ยบป่ะ
ยังเล่นอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ทีมในพรีเมียร์ลีกที่เขาเล่นเนี่ยคือทีมหนึ่งหนึ่งในทีมในลอนดอนไหมครับ
ไม่อ่าอยู่วอฟบวกไหมครับตอนย้ายมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
นักเตะคนนี้เป็นคนเยอรมันไหม
ไม่
ไม่ใช่ครับ
อีตะแล้ว
เขาเคยอยู่แมนยูไหมครับ
ไม่
ไม่เคย
ไม่ครับสโมสรที่เขาเคยเล่นในอังกฤษเนี่ยคือลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
โอเค
อ่าอยู่เคยอยู่อาเบไลซิกไหมครับ
ไม่เคยถามแล้วนะ
ไม่เคย
อืม
ลิเวอร์พู
นักเตะคนนี้ปัจจุบันอยู่อินเตอร์มิลานไหม
ล อินเตอร์มิลานไม่ใช่ครับ
เขาเคยอยู่บาเยิร์นมิวนิกใช่ไหมครับ
ใช่
เคย
ใช่ครับอีกทีมหนึ่งในเยอรมันที่เขาอยู่เนี่ยคือบาเยิร์นมิวนิกใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ใช่
คิดว่าออกคูตินโญ่ซะแล้วนะของใคร
ของของพี่กุ๊กใช่ไหม
ครับ
เคยอยู่บาเยิร์นครับ
เคยอยู่บาเยิร์นด้วยว่ะ
เคยด้วยเหรอ
แสดงว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ขนาดนั้นอามันอาจจะไม่ใช่แบบใจความสำคัญคือเขาเคยอยู่บาเยิร์นนะ
อืม่ อืม
อืม
อาจจะไม่ใช่ใจความสำคัญของเขา
ไม่รู้
อ่าเคยอยู่ไบเยิร์นไหมครับ
ไม่เคย
ไม่น่าเคยนะ
นักเตะคนนี้เคยอยู่ไบเยิร์นมิวนิกไหม
ไม่
ไม่ครับ
นักเตะคนนี้เคยอยู่ทีมบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกไหมครับ
เคยครับปัจจุบันนักเตะคนนี้เลิกเล่นแล้วหรือยังครับ
เคย
ยัง
ยังนะอ่าอยู่อ่าเคยเคยเคยอยู่ยดอร์ทมุนด์ไหมครับ
เคยวะ
ไม่เคย
หมดไปครึ่งลีกแล้ว
นักเตะคนนี้ปัจจุบันเลิกเล่นหรือยัง
ยังครับ
ยัง
อืมเขาเป็นคนเยอรมันไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเออวะเขาเป็นคนเยอรมันไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
เขาเป็นคนเยอรมันไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เยอรมันยังไม่เลิกด้วย
โอ้ไม่ใช่
ลองถามดู
ถามไปแล้ว
อ๋ออีกทีนึง
เพื่อ
เข้าตับเลย
นักเตะคนนี้ปัจจุบันเล่นอยู่ในอังกฤษไหม
ไม่
เขาเคยอยู่เชลซีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับตรงนี้ผมตอบเลยว่ะเท่ๆ
อืม
ไม่ต้องแบบว่าเอาอะไรมากมายเพราะว่าไอ้ที่นี่เขาโดนอยู่แล้ววันนี้เอ็มเรชานครับ
อืม อืม
น้ำลาย
โอ้โหเช็ดแม่มึงน้ำลายมึงพุ่งแบบเช็ดแม่แบบพุ่งไปเลยอ่ะ
ทึ่งไงในความอัจฉริยะ
ถึง yes
เขาเคยอยู่แวร์เดอร์เบรเมนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
กูดูดิกูอยากรู้ไงมันจะเคยอยู่ทีมอะไรในเยอรมัน
เฮ้ย
แต่รู้แค่ว่าเป็นคนเยอรมันอ่ะ
พวกกูไล่ทีมใหญ่มาแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย มันก็ไม่แปลกเนาะเพราะเขาคนเยอรมันไงเออไม่แปลกไม่แปลก
อืม ปัจจุบันนักเตะคนนี้เล่นอยู่ในเยอรมันไหม
ไม่
โอ้โหหอยเจมเคยอยู่ทัสมาเนียด้วยเหรอ
ไอ้กา